การหาซื้อสลากกินแบ่ง หรือการเสี่ยงโชคจากตัวเลข ส่วนใหญ่ได้เลขจากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความฝัน เลขอุบัติเหตุ เลขปรากฏการณ์ประหลาด เลขในงานทำบุญต่างๆ เลขเด็ดจากอาจารย์ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยังมีอีกหนึ่งสูตรนะคะ สูตรเลขกำลังวันค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นที่ศรัทธาแพร่หลายกันมาเก่าแก่ค่ะ เป็นสูตรจากทางดาราศาสตร์นะคะ ซึ่งมีอิทธิพลต่อตัวเลขตามกำลังวันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ศาสตร์ เลขกำลังวันนะคะ เลขออกงวดนี้ ออกวันพฤหัสบดีค่ะ วันที่ 1 เดือนตุลา 2563 นะคะ เลขกำลังวันวันพฤหัสค่ะ มีด้วยกันอยู่ 3 เลขนะคะ มีเลข 1 ค่ะ เลข 4 ค่ะ เลข 7 ค่ะ ส่วนสูตรเลขเด่นประจำวันนะคะ สูตรเลขเด่นประจำวันก็แบ่งออกด้วยกันอยู่ 3 เลขค่ะ สูตรเลขเด่นประจำวันนะคะ จะแยกออกเป็นวันที่ 1 และวันที่ 16 ค่ะ งวดนี้เลขออกวันที่ 1 นะคะ เลขออกวันที่ 1 เดือนตุลา พ.ศ. 2536 ค่ะ สูตรเลขเด่นประจำวันก็แบ่งออกเป็น 3 เลขเหมือนกันนะคะ ประกอบไปด้วยเลข 3 ค่ะ เลข 5 ค่ะ เลข 8 ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำเลขกำลังวัน 3 เลขนี้และสูตรเด่นประจำวัน 3 เลขมารวมกันได้นะคะ เลือกเลขที่เพื่อนๆชอบแล้วนำมาซื้อได้เลยค่ะ เลขล็อกตามกำลังวันนะคะ เราจะได้กันอยู่ 12 ตัวค่ะ มีดังต่อไปนี้นะคะ มี05ค่ะ มี15นะคะ มี35ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าเลขล็อกตามกำลังวันอ่ะ จะมีเลขที่อยู่ในเลขกำลังวันและสูตรเด่นกำลังวันนะคะไม่ว่าจะเป็นเลข5เลข3เลขต่อไปก็จะเป็น65ค่ะ86ค่ะ89ค่ะ19นะคะ29นะคะ59ค่ะ60นะคะ56ค่ะ80ค่ะ ปกตินะคะต้อมจะคัดจากเลขกำลังวันนะคะเลข1เลข4เลข7เลข3เลข5เลข8จะคัด12เลขเนี่ยค่ะ ให้เหลือประมาณ6เลขนะคะแต่วันนี้ ต้องมีสูตรเลขเด่นประจำวันอีกสูตรหนึ่งค่ะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ สูตรเลขออกวันพฤหัสนะคะ ต้องได้สูตรเด็ดมาค่ะเพื่อนๆ ซึ่งต้องจะเอาเลข ทั้ง3เลขมารวมกัน และต้องเลือกเลขมาให้เพื่อนๆนะคะแบบเน้นๆเลยค่ะ อันนี้คือที่ต้อมได้มาใหม่นะคะ มันจะเด่นเลข0ค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะ จะให้เลข2ค่ะ เลข5ค่ะ เลข0นะคะ เลข9ค่ะ เลข7นะคะ เลข3นะคะ เลข6ค่ะ สูตรนี้เขาจะเน้น0นะคะ ซึ่ง0น่ะก็มีในเลขล็อกตามกำลังวันค่ะไม่ว่าจะเป็น05 80ซึ่งเลขวันพฤหัสที่ให้มานะคะ จะมีเลข9กับเลข6ที่ไม่เหมือนกับเลขเด่นประจำวันนะคะและสูตรเด่นประจำวันแต่เลขที่ตรงกันก็คือเลข3กับเลข5นะคะ ค่ะเลขที่ตรงกันจะมีเลข3กับเลข5 และตั้มก็จะคัด เลขทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขกำลังวัน สูตรเด่นประจำวัน เลขล็อกกำลังวัน แล้วก็เลขวันที่วันพฤหัสบดีที่ตั้มได้มาใหม่ ตั้มจะคัดเลือกออกมาให้เพื่อนๆนะคะ โดยมีทั้งหมดอยู่ 12 ตัวค่ะ เน้นๆนะคะ ก็คือเลข 0 ค่ะ ตั้มให้ 05 ไปเลยนะคะ 65 ค่ะ 47 นะคะ 14 นะคะ 16 ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ 26 ค่ะ และเลขที่ชอบมากเลยก็คือ 35 นะคะ 35 มีทั้ง เลข 3 มีทั้งเลข สูตรเลขเด่นก็มี เลขล็อกก็มี แล้วก็เลขวันพฤหัสที่ให้ก็มี เข้าทุกเลขเลยนะคะ ต่อไปเลข 94 ค่ะ 89 ค่ะ 85 นะคะ 92 ค่ะ และเลขสุดท้ายก็คือ 80 นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าจะมีเลขตรงกันนะคะ มีเลข 0 นะคะ ที่ตรงกันทั้งเลขล็อกตามกำลังวัน แล้วก็เลขวันพฤหัสบดี ตั้มก็เลยให้เพื่อนๆเน้นตรงนี้นะคะ 05 และ 80 ค่ะ แล้วงวดนี้นะคะ อย่าลืมกันตัว 89 ไว้ด้วยนะคะ 65 ค่ะ 14 นะคะ เนี่ยค่ะ เลข 0 เนี่ยค่ะ เน้นๆเลยนะคะ รอผลนะคะ รอผลวันที่ 1 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 ว่าเลขจะออก อย่างที่ตั้มบอกไว้หรือเปล่า เลขกำลังวันค่ะเพื่อนๆ ถ้าถูกหวยอย่าลืมแบ่งทำบุญด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจให้กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ต้อมด้วยนะคะ